สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BLU-VOLTZ นะครับ วันนี้เราพาพวกเราเนี่ยมาเยี่ยมตัวแทนจำหน่าย อันนี้ในเขตพื้นที่นนทบุรีนะครับ สถานที่ที่เราพูดถึงนี่ก็คือ TW Car Tuner Service เป็นอู่ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้มาค่อนข้างจะนานพอสมควร แล้วก็มีฐานลูกค้านี่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวยังไงใครเป็นคนดูแลตรงนี้ที่มาที่ไปของสถานที่ตรงนี้เป็นอย่างไรแล้วมารู้จักกับ BLU-VOLTZ ได้ยังไง เดี๋ยวเราเชิญไปชมกันครับ เดี๋ยวตามมาเราไปดูข้างในกันเลยครับเชิญครับ โอ้โห อู่ใหญ่มากเลยครับโหลูกค้าเพียบเลย <laughs> นะครับ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ ส่วนของพื้นที่ที่กำลังดูแลในเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดของ BLU-VOLTZ อยู่นะครับนี่เขากำลังทำงานกันอยู่เลยครับเชิญครับ วันนี้เรามีของดีมาฝากชาว BLU-VOLTZ นะครับก็คือเรามาเยี่ยมตัวแทนของ BLU-VOLTZ ที่เขตนนทบุรี เป็นอู่แห่งหนึ่งแล้วก็จะได้เจอผู้บริหารหนุ่มรูปหล่อเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเขาคือคุณปิงนี่เองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปิงคุณปิงแนะนำประวัติคร่าวๆว่าเกี่ยวกับเรื่องสถานที่เหล่านี้เรื่องความเป็นมาว่าอู่อย่างเงี้ย เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วครับเริ่มต้นมาเลยครับคือตั้งแต่รุ่นของอากงก็คืออากงเนี่ยทำเป็นอู่แท็กซี่แล้วก็มีใช่ครับรุ่นอากงครับ
โอ้อากง โอ้อย่างนั้นไม่ใช่รุ่น2สิรุ่น3แล้วนี่
คือผมมาต่อจากรุ่นอากงอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อโอเคโอเคข้ามรุ่นจากคุณพ่อ
อ่า ก็เป็นใช่ครับเป็นรุ่นที่สองครับก็คืออากงเนี่ยก็คือทำแท็กซี่ทำเป็นอู่ซ่อมเป็นปล่อยรถให้เช่าหลังจากที่
โอเคโอเคได้ครับ
เหมือนเราเริ่มโตขึ้นนะครับแล้วก็อากงเริ่มอายุเยอะแล้ว
ครับ อ๋อโอเค
ก็มาบริหารกันกับพี่สาว
อากงทุกวันนี้ยังบริหารอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับยังคอยช่วยแก้ไขปัญหารถที่ยากๆหรืออะไรเงี้ยครับ
เป็นกุนซือเป็นกุนซือ
ใช่ครับเป็นกุนซือครับคอยเป็นที่ปรึกษาคอยอะไรอย่างงี้ให้
อ๋อโอเค โอเคครับพอเลยได้มาถึงรุ่นเราใครดูแลอะไรตอนนี้ครับ
ครับ ใช่ครับ ก็มาถึงรุ่นผมก็จะเป็นผมกับพี่คนหนึ่งชื่อพี่ออยก็จะเป็นคนดูแลทั้งสองคนเลย
อ๋อพี่ออย อ๋อครับครับครับ
นะครับก็จะช่วยกันดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานในทางออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือจะดูแลให้ทั้งหมดแล้วก็ให้คำปรึกษาลูกค้า
อ๋อ เหรอครับเปิดมานานหรือยังครับอู่นี้
ตอนนี้ที่นี่เปิดมาทั้งหมด11ปีครับผม
11 ปี11 ปีผมเข้ามาเนี่ยผมสังเกตว่าล้วนแต่เป็นโตโยต้าทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะเป็นไงทำไมถึงเน้นตรง โตโยต้าครับ
คืออย่างที่บอกว่าตอนแรกอะครับคือเราเป็นอู่ซ่อมแท็กซี่มาก่อนเป็นอู่ที่ทำเกี่ยวกับรถโตโยต้ามาเราก็เลยเริ่มจากการที่จะมาเริ่มซ่อมรถโตโยต้ากัน
อ๋อแท็กซี่นั้นน่าจะเป็นตระกูลโตโยต้าโอเค อ๋อ
นะครับแต่เสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เรามองว่าการที่เราเป็น
โอเคโอเค
ซ่อมเฉพาะแค่รุ่นรุ่นเดียวครับมันเหมือนหมอเฉพาะทาง
ครับ อ๋อโอเคโอเค
คือการที่เราเป็นเฉพาะทางเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ค่อนข้างลึกได้
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจ
เราก็เลยเน้นที่จะทำเป็นโตโยต้าเป็นหลัก
เข้าใจแล้วเริ่มจากอู่แท็กซี่โดยอากง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ผ่านกระโดดมาถึงรุ่นหลานแล้ว
ใช่ครับ
ดูแลสองคนกับพี่ออย
ใช่ครับ
โอเคอยากจะถามว่ามาถึงวันนี้เนี่ย คิดยังไงอะไรยังไงจากที่ซ่อมรถดีๆเนี่ยอยากจะสนใจเกี่ยวกับธุรกิจแบตเตอรี่รถไฮบริดแล้วมาเจอกับ BLU-VOLTZ แล้วขอร่วมค้ากับ BLU-VOLTZ ครับเป็นยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีเราก็ดูเทรนด์ของการใช้งานเนาะ
ครับ
ตัวรถสันดาปเนี่ยมันเริ่มจะมีแนวโน้มของการที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็นรถไฟฟ้าที่มากขึ้น
อ๋อใช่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 
เราดูแล้วว่าแนวโน้มมันไปทางนั้น
เทรนด์มันไปทางนั้น
ใช่เทรนด์ไปทางนั้นแล้วก็ในด้านในพวกแบบทางรัฐทางอะไรเงี้ยเขาดูส่งเสริมไปทางด้านนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทั่วโลกค่อนข้าง
ครับ
demand ด้านนี้ค่อนข้างมาเยอะ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันเป็นจุดที่เราจะต้องเหมือนขยับไปสู่ธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับรถไฟฟ้ามากขึ้น
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เราก็เลยเริ่มเสาะหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
ครับ โอ้
มีความน่าเชื่อถือแล้วก็
หาของดีให้ลูกค้าตัวเองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่คือเราต้องหาของดีให้ลูกค้าด้วยความที่เราก็ต้องบอกว่าเราสร้างชื่อเสียงมาเราก็อยากให้
เออ ครับ
ลูกค้าได้แต่ของดีๆ
อ๋อโอเคเข้าใจ
เราก็เลยพยายามเฟ้นหาก็จนกระทั่งมาเจอ BLU-VOLTZ นี่แหละฮะก็เป็นที่ที่รู้สึกว่า
ครับผม
ของดูดีมีความน่าเชื่อถือมีโน้ตฮาวครับผม
ครับผมอ๋อ
ก็เลยเลือกที่จะมาขอเป็นคู่ค้ากับ BLU-VOLTZ ครับ
โอ้ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า BLU-VOLTZ ก่อนจะเลือกเกณฑ์นะว่าใครจะสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายในเขตในแต่ละพื้นที่เนี่ยบางทีมากกว่าหนึ่งที่พื้นที่ตรงนี้ก็เช่นกันฉะนั้นเวลาเราพิจารณาเราจะดูในเรื่องของความชำนาญในเรื่องของ passion ในสิ่งที่ว่าทางผู้บริหารมีความอยากจะโตในธุรกิจที่มันตรงกับสายงานของเขาฉะนั้นตรงนี้เราก็คือได้คัดเลือกคุณปิงนะครับวันนี้เนี่ยคุณปิงมีรถของลูกค้า
ครับ
ที่จะดูแลอยู่มีอะไรบ้างครับตอนนี้วันนี้
ก็อย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นรถ Camry ครับคันนี้ก็จะทำเรื่องของตัวแบตเตอรี่เหมือนกันครับผม
อ๋อคัมรี่คัมรี่ โอเค
ก็เป็น Camry Hybrid นะครับ
โอเคถอดเบาะเรียบร้อยแล้วโอเค หน้าตางี้นะครับหลายๆคนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นหน้าตาของแบตเตอรี่รถไฮบริดเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วมี
แล้วก็อีกคันหนึ่งครับผมคันนี้ก็กำลังทำอยู่เหมือนกันครับผม
อ่า ครับ ตัวนี้เป็นรถอะไรครับ
คันนี้เป็นรถ Prius ครับผม
Prius นะครับโอ้โห
ก็ตัวนี้ตัวแบตเตอรี่เหมือนกันครับผม
อ๋อ
ถึงอายุครับมันถึงอายุมัน
โอ้โหนะครับเดี๋ยวผมให้ผู้ชมดูนิดนึงนะครับสังเกตดูครับโอ้โหรถนี่ตอนนี้เต็ม service bay เลยคุณบิงครับ
ครับ
ที่เนี่ยมีกี่ service bay ครับ
ทั้งหมดตรงนี้มีทั้งหมด17ครับผมด้านใน 14ด้านหน้าอีก 3ครับ
17 service bay อ๋อ ครับผม
แล้วก็ไม่รวมช่องที่อยู่ด้านหลังอีก
โอ้โห
ครับผมได้อีกประมาณ 4-5 ที่ครับ
อันนี้ใหญ่มากเลยนะครับถามนิดนึงครับคุณปิงอะไรที่ทำให้สถานที่ตรงนี้อู่ที่เนี่ยมันโดดเด่นแตกต่างจากชาวบ้านยังไงครับ
คือตรงนี้ครับเราดูแลลูกค้าเนี่ยเราพยายามจะทำระบบให้ลูกค้าได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เห็นถึงว่าเราจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์
มีระบบเดี๋ยวก่อนนิดนึงถอยก่อนมีระบบยังไงแล้วอู่อื่นเขาไม่มีระบบเหรอฮะเป็นยังไงครับ
ครับ คือระบบของผมเนี่ยคือมันขึ้นมาจาก
เป็นระบบการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนหรืออะไรยังไง
มันเป็นระบบการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนครับแล้วก็
ครับครับ
มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเกิดมาจากแนวคิดนึงก่อน
อ๋อครับ
คือ อันนี้ สมัยก่อนเลยครับเริ่มแรกมาเนี่ยคือเราเคยไม่รู้เรื่องรถ
ครับ อ๋อครับครับ
เราเคยเอารถไป service ที่ศูนย์
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเราแค่รู้สึกเราแค่ระคายว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไปทำอะไรมาก็แล้วแต่เราไม่เคยเห็นในสิ่งที่เราเสียตังค์ไปเลย
ครับ อ๋อ
เราก็เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เริ่มต้นการ
คือไปนั่งรอถึงเวลาก็จ่ายตังค์อย่างเดียว
ใช่ครับใช่เราก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับว่าโอเค
ครับ ครับ
ลูกค้าที่เรามาหาเราทุกคนครับจะต้องรู้ว่าเสียยังไงเสีย
อ่า อ๋อ
แล้วราคาเท่าไหร่เปลี่ยนไปจริงๆไหม
อ๋อ
ได้เห็นอะไรทั้งอะไรตัวเก่าเห็นอะไรทั้งตัวใหม่ได้ทดลอง
มีการอธิบายชัดเจนกับลูกค้า
ถูกต้องครับคือทุกอย่างที่ลูกค้าไม่รู้เราพยายามจะให้ลูกค้ารู้ทั้งหมด
อ๋อ อ๋อ
นะครับเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้ารู้ว่าเราจริงใจนะแล้วก็เราซื่อสัตย์กับลูกค้าครับ
อ่า ก่อนจะซ่อมก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยจะมีอธิบายลูกค้าฟัง
มีครับจริงๆถ้าเกิดขั้นตอนปกติคือมีลองรถก่อน
อ่า ครับ
ลองรถเพื่อคุยอาการก่อนว่าลูกค้ามาปัญหาคือจุดไหน
ครับ ครับ
เช็ครถเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะพาลูกค้ามาดูทีละจุดเลย
อ๋อครับครับ
ว่าตรงไหนที่เป็นประเด็นบ้างหลังจากนั้นเนี่ยค่อยทำราคาเสนอกัน
โอ้ครับ ครับ
จุดไหนที่ยังใช้ได้เราก็จะบอกลูกค้าว่าใช้ก่อน
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ
โอ้อย่างนี้ถือว่าซื้อใจลูกค้าได้สบายเลยแปลว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องเวียนกลับมาหาที่นี่ตลอดสิครับ
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าที่เคยเข้ามาแล้วเขาจะชอบค่อนข้างชอบในระบบเพราะว่าทุกสิ่งอย่างที่เขาก่อนที่เขาจะซ่อมเขาได้เห็นหมดหลังจากซ่อมเสร็จเขาก็ได้เห็นทุกอย่างหมด
อ๋อ อ๋อโอ้
ได้ลองรถหายไหมได้ดูว่าอะไหล่เป็นยังไงเสียจริงๆหรือเปล่าได้เห็นอีกรอบหนึ่งครับ
ฮะ ฮะ โอ้โห ได้เห็นชัดจะเลยอ๋อโอเคแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยก่อนจะซ่อมนี่ราคาต้องเท่าไหร่อะไรยังไงจะเจ็บตัวแค่ไหน
ชัดเจนใช่ครับ ใช่ครับรู้หมดครับ ใช่ครับแล้วก็จะประเมินให้ด้วยในจุดที่เราอาจจะยังไม่เห็นว่าเสียหรือเปล่า
ครับครับ
แล้วมีโอกาสจะเสียเราจะประเมินไปให้ดูเลย
อ๋อครับ
แล้วถ้าเกิดถอดออกมามันไม่เสียเราก็จะไม่ใช้คือให้ลูกค้าได้เห็น
อ่ะ อันนี้ในส่วนของ
ครับ
รถที่เป็นน้ำมันเนาะ
ครับน้ำมันด้วย
ทีนี้ถามว่า อ่ะโตโยต้าก็รู้อยู่ว่าเป็นเจ้าของไฮบริดเนาะ
ครับ
คุณปิงมองว่าในอนาคต ประชากร หรือลูกค้าที่เป็นพวกไฮบริดหลังจากที่เราเริ่มทำ BLU-VOLTZ แล้วเนี่ย จะเป็นยังไงครับปริมาณเนี่ยครับ
ผมว่ายังไงในอนาคตครับรถไฮบริดครับมันต้องเยอะขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็รถ EV ก็ต้องมาด้วยเช่นกันคือยังไงครับหนีไม่พ้นครับไฟฟ้ายังไงก็ต้องมาอยู่แล้ว
โอ้โห
นะครับ เพราะว่า
ครับ
แนวโน้มครับคือยังไงการรักโลกเนาะปัญหาอะไรต่างๆมันสามารถแก้ไขได้ด้วยตรงนี้
อ่า
ก็เลยแนวทางมันก็เลยมาทางนั้น
ยังไงมาแน่
มาแน่นอนครับมาแน่นอน
ครับนี้โดยด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารหนุ่ม ก็ต้องไปเหมือนกับว่าปักธงดักรอตรงนี้เตรียมตัวไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับต้องเตรียมตัวไว้ครับ
อ๋อโอเค
ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเพราะว่าเรามองว่ายังไงมันมาแน่ๆครับ
ครับ โอ้โอ้อ่ะอันนี้ถาม
ครับ
ผู้ริเริ่มตัวจริงฮะอากงเขารู้เรื่องไหม
อากงอะฮะ
ก็รู้เรื่องนี้ไหม
ยังไม่รู้เลยฮะ
<laughs> ยังไม่รู้เลยโอเคพี่น้องสองคนหนุ่มสาวเขาค่อนข้างที่จะคือหัวเร็วคิดเร็วทำเร็วนะพอรู้ว่าอะไรใช่ก็โอเคเลยนะครับคุณต้องบอกว่าคุณปิงก็เป็นหนึ่งในจำนวน ผู้บริหารที่รู้ว่าอะไรใช่แล้วก็แบบว่าโอเคผมขอพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับก็โอเค ก็ดีใจครับดีใจที่จะมี ตัวแทนจำหน่ายที่มีคุณภาพมีมาตรฐานที่ดีนะครับแล้วก็เอาง่ายๆว่าไม่เอาเปรียบลูกค้าเนาะดังนั้นก็ผมคิดว่าสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของรถไฮบริดหรือแม้กระทั่งรถโตโยต้านะครับ ก็คงต้องฝากไว้ตรงนี้ว่าลองแวะเข้ามานะถามหาคนหนุ่มตีรูปหล่อนะครับถ้าเห็นเขาเนี่ย ไม่ใช่ดาราจีนนะครับก็คือนี่แหละเขาก็จะมาลุยคลุกอยู่กับตรงนี้เลยเหมือนกันนะครับลูกน้องเยอะมากนี่กี่คนครับผมเห็นแบบโอ้โหเต็มไปหมดเลย
มีถ้าเกิดเป็นที่เป็น หน่วยปฏิบัติงานนะครับก็จะมีทั้งหมด17คนครับ
17 คนนะโอ้โห
ใช่ครับ ไม่รวมกับในออฟฟิศอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม โอเคครับ ทีนี้เราสุดท้ายเลยแล้วกันครับว่าคุณปิงมีอะไรอยากจะฝากถึงทางผู้ชมทางช่องเราบ้างครับเชิญครับ
ก็อยากจะฝากไว้ครับว่า ในที่ผมเห็นมาเนี่ยมีพี่ๆหลายๆคนเนาะก็กังวลเรื่องของแบบ แบตไฮบริดแบตเตอรี่หรือว่ารถไฮบริดต่างๆจริงๆรถไฮบริดไม่ได้น่ากลัวครับ มันมีที่ที่สามารถแก้ไขได้มันมีโน้ตฮาวในการแก้ไขให้มันดีได้ไม่ต้องกลัวครับต่อไปในอนาคตครับรถไฮบริดมันต้องราคาลงกว่านี้อยู่แล้วนะครับก็ยังไงถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งได้ใช้รถไฮบริดก็ยังไงก็อย่าลืมมา หาผมนะครับนะแล้วก็
ครับ
อย่าลืม BLU-VOLTZ นะฮะ ครับ
โอเคเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นก็นะครับ พวกเราได้ยินตรงนี้แล้วอย่าลืม เดี๋ยวคุณปิงช่วยฝากเบอร์โทรหรือว่าติดต่อคุณปิงได้ยังไงติดต่อที่นี่ได้ยังไงนิดนึงเชิญครับ
ได้ครับก็เพจ Facebook นะครับชื่อพายกลาด by TW นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0636259889 ครับผม
โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเรานำสิ่งดีๆมาให้ก็สำหรับทุกๆคนดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะครับก็สำหรับในเรื่องของปัญหาของรถ EV รถ HEV รถไฮบริดนะครับ BLU-VOLTZ คือคำตอบแล้วหนุ่มน้อยคนนี้เขาก็จะเป็นผู้ดูแลรถให้กับท่านนะครับจาก BLU-VOLTZ ครับขอบคุณครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของรถไฮบริดรถ EV นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องรถไฮบริดก็สามารถติดต่อเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้ามองว่าคอนเทนต์เนี้ย ได้ประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe นิดนึงเราก็จะได้นำสิ่งดีๆเหล่านี้กลับมาให้กับเพื่อนๆเราทุกคนนะครับ BLU-VOLTZ คำตอบสำหรับรถไฟฟ้าและรถไฮบริดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ